ประเทศกูมีประเทศกูมี
ประเทศที่มีความสามารถเสกกฎหมายกลายเป็นข้ออ้าง
ประชาชน
ประชาชนแต่งกายด้วยความหวังเป็นท่อนบนและมีความจนเป็นท่อนล่าง ประเทศที่ดูแล้วมันหูตึงจึงไม่ได้ยินประชาชนในช่องว่าง ประเทศที่ต่างคนก็ต่างบอกต่างก็ชอบรับฟัง ประเทศที่เก่งบัญชีในข้อสอบต่างก็แย่งกันตอบเพราะต่างชอบนับตังค์ประเทศที่ใส่สัญญาหลอกหลอก
เป็นกระสุนหลอก
บอกสร้างระบอบหลอกบอกให้รักมัน ประเทศที่แจกเก้าอี้เป็น
คำตอบคงดูออกเราชอบนั่งนับวัน ประเทศกูมี
ประเทศกูมี ประเทศกูมี ชีวิตนี้กูไม่เชื่อว่าแม้มีใครมาลิขิตแต่กูไม่กลัวอะไรตราบใดที่กูยังทำดีแต่ต่อให้วันพรุ่งนี้กูล้มและกูล้มอีกยังไงกูก็ไม่ยอมยังไงกูก็ไม่ยอม ชีวิตนี้กูไม่เชื่อว่าแม้มีใครมาลิขิตแต่กูไม่กลัวอะไรตราบใดที่กูยังทำดีแต่ต่อให้วันพรุ่งนี้กูล้มและกูล้มอีกยังไงกูก็ไม่ยอมยังไงกูก็ไม่ยอม ชีวิตนี้
ทางไม่มีสองทางคือมึงจะหนีหรือมึงจะเลือกเผชิญและที่กูมีวันนี้กูเดินตามทางที่กูไม่เลือกจะเดิน กูมีโอกาสรับราชการแต่ว่ากูเลือกจะเมิน
กูก็เลือกจะเมินเหมือนกัน
กูใครอยากจะเป็นด็อกเตอร์ก็เชิญ ต่อให้มึงเจ๋งแต่ถ้ามึงเลวมึงก็ไม่มีราคา
กูก็ไม่ทำ
ไปที่ไหนกูก็
ทำตามใจกู
ตลอดเวลา กูไม่ใช่เบ้ไม่ใช่แท็กซี่ที่พอมึงบอกจะมาแต่กูจะไปข้างหน้าถึงคนดูถูกให้ดูกันโลกกันลา มันอยู่ที่กูวางแผนว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง มันอยู่ที่กูพิสูจน์เดี๋ยวมึงก็รู้กูทำได้จริงไหม และกูไม่กลัวและกูไม่สนว่าแม่งจะยากแค่ไหนต้นไม้แม่งมีกี่ต้นทำไมมีคนอยากเป็นกรมป่าไม้เดินต่อไปกูไม่ให้ใครลิขิตถึงแม้ผ่านน้ำหรือผ่านไฟกูขอแค่ไม่ใช่ทางที่ผิด แล้วกูจะบ่นต่อไปเผื่อใครได้ฟังและได้คิด ไม่สนแรปอื่นแม่งเพื่ออะไรตรงแรปกู
และกูนะเพื่อชีวิตกูนี่แหละ กูก็กินเพื่อชีวิตกูนี่แหละ
กูไม่กลัวอะไรตราบใดที่กูยังทำดีแต่ต่อให้วันพรุ่งนี้กูล้มและกูล้มอีกยังไงกูก็ไม่ยอมยังไงกูก็ไม่ยอม ชีวิตนี้กูไม่เชื่อว่าแม้มีใครมาลิขิตและกูไม่กลัวอะไรตราบใดที่กูยังทำดีแต่ต่อให้วันพรุ่งนี้กูล้มและกูล้มอีกยังไงกูก็ไม่ยอมยังไงกูก็ไม่ยอม ชีวิตนี้กูลิขิต
ไม่เรียนไม่เอาวิชามาว่ากูซื่อบื้อแต่พอมาพูดชื่อ กูออกจากงานมานั่งแต่งเพลงมาว่ากูดื้อดังนั้นมึงจะทำยังไงให้ตายและคนยังเอ่ยถึงชื่อมึง ถ้าคำกูมีราคาสมุดปากกาไปเอามาจดที่ยังแบมือขอตังค์หุบปากสมังไอ้สัตว์จะทำเป็นสดถึงกูจะบ้าแต่ไม่เคยปล่อยให้พ่อกับแม่
กูก็เคยบ้า
วันนี้ผมมีปัญญาและโชคชะตาที่กูกำหนด กูจะสู้จนวันสุดท้ายถึงแม้ในวัยเกษียณกูนี่เรียนมาน้อย กูเรียนแค่พอได้อ่านได้เขียนจากนั้นกูออกมาสู้ขอแค่ได้ทำขอแค่ได้พากได้เพียรยังดีกว่าพวกนักโทษชั้นสูงที่เสียเวลาไปร่ำไปเรียน กูให้ฟักกับสังคมที่คนแม่งดัดจริต